หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บุญข้าวสากนะครับ ที่วัดบ่อชะเนงนะครับเนี่ย วัดบ้านเก่าบ่อมาร่วมบุญที่วัดบ่อชะเนงนะครับ ฝนตกดีเหลือเกินนะครับ เด้อนะครับ ญาติโยมก็ตามฝนมาเลยนะครับเนี่ย โอ้ย ฝนดีคักแม่เนาะ เด้อนะครับ ฝนดีเหลือเกินนะครับ น้ำเต็มวัดเลยนะครับ นี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ กระผมอาตมาภาพก็ลุยน้ำมานะครับ ญาติโยมก็มานะครับ นี่น้ำไหลเจิ่งนองเลยนะครับ โอ้ มีแต่คนบุญเอาฟ้าเอาฝนมาด้วยนะครับ ญาติโยมนะครับนี่ น้ำก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้วัดบ้านเก่าบ่อมาร่วมบุญนะครับ ฉันภัตตาหารเช้าเพลนะครับ ที่วัดบ่อชะเนงนะครับ ญาติโยมเต็มศาลาเลยนะครับ วัดบ่อชะเนง อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ นะครับ ฝนรวมญาติรวมโยมมาในศาลานี่นะครับนี่ ไปที่อื่นไม่ได้แล้วนะครับ นี่สามเณรนะครับ อยู่ด้านหน้านี่นะครับ
ไปบางท่อ ไปหลายหม่องเลย ก็ยังบ่หลาย ครูบาอาจารย์เขามาแล้ว ก็บาตรเขาไปตั้ง